ได้ไหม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  ไม่ได้ ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยนะครับถ่ายไปทุกสิ่งทุกอย่างนี้เราพบกับนกยางเปียนะครับ นกยางเปียจะมีเปียยาวสองเส้นครับที่ต้นคอเหมือนกับหงอนนะครับยาวประมาณสิบห้าเซน นะครับ ที่เราเห็นอยู่เมื่อครู่นะครับ ปลายแหลมๆอันนี้เขาออกหากินนะครับอยู่ที่ริมน้ำเจ้าพระยานะครับ เจ้านกยางเปียตัวนี้นะครับ มีสีขาวนะครับปากเรียวยาวสีดำ ขาก็ดำยาวนะครับเป็นนก นกเผ่าทางตะวันตกจะมีเท้าสีเหลืองเป็นนกน้ำนะครับอันนี้จะหากินตามน้ำตื้นและบนพื้นกินสัตว์เล็กต่างๆ นะครับ อันนี้เป็นอาคารรัฐสภานะครับผมถ่ายอยู่ที่ท่าน้ำบางโพนะครับ นี่เรามา นี่นะครับเจ้านก ยางเปีย เฝ้าอยู่ตรงตอหม้อสะพาน ข้ามแม่น้ำนะครับ นี่ก็จ้องดูปลานะครับตรงนั้นจะมีแอ่งน้ำนะหาปลา เป็น เหมือนน้ำวนนะครับวนอยู่ซึ่งตรงนั้นน่าจะมีปลา เขาก็จ้องกันอยู่นะครับ เรามาลุ้นว่าเขาจะใช้ความพยายาม จับปลาเนี่ย ได้ไหมนะครับ แต่คงสายตาดีนะครับดูแล้ว เขามองไปก็ไกลอยู่นะครับ เตรียมตัวแล้วครับ จ้อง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 เขาจะได้ไหมเอาไปแล้ว โฉบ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 ไม่ได้ครับ เหมือนปลาก็รู้ตัวนะครับว่าน้ำตรงนั้นจะเป็นเหมือนน้ำวนนะครับจะมีปลามาหากินซึ่ง ไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วปุ๊บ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  ไม่ได้ครับ ปีกแข็งแรงมาก ฟึบ ตัดมาอีกทีนึงนะครับ เรามาลุ้นกันได้ไหมรอบนี้ มึง เอ้าได้แล้วครับโอ้โหนี่ดูภาพช้า ได้แล้วครับหนึ่งตัว ยี่ไปแล้วครับ นกยางเปีย ปลาตัวใหญ่อยู่นะครับเนี่ย ที่เราเห็นเห็นกันอยู่นี่ปึ๊บ อิ่มแล้วครับวันนี้อยู่ได้แล้ว ก็ตัวนี้นะครับออกหากิน ตามริมน้ำเจ้าพระยานะครับเท่าที่ไปเห็นอยู่แต่ส่วนมากเขาก็จะมีถิ่นที่อยู่ของเขาอยู่นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้นกออกหากินนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Take Photo ถ่ายไปเรื่อยด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามครับ เพื่อจะได้ดูคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ ส่วนนกยางเปียก็หากินกันต่อไปครับ ขอบคุณครับผม